ตัดความยาวล,า,ลามก่อนงิบเก็ตจ้าอันนี้าายาวสเปดเดอรนี่บบกเพิ่มอีกสี่ขีดเป็นสเปดเพิ่งเป็นสแปดชุดสี่เดอเป็นชวนหัวซินตัดสามนิ้วสองขีดหรือว่านี่แปดไปายเดอรนี่อันนี้หัวซินตัวนี้ผืนซินตัดโฟงกันเลยมาจงไว้ตัดยาวไปจนชุดผืนเลยเดอตัดยาวไปจนชุดผืนแบบนี้เลย ตัดความยาวแล้วเช็คสินความกว้างระวังทั้งสินกับทั้งหัวทุกคนให้มันเท่ากันอันนี้มันลื่นเนาะมันลื่นเลยเขาก็จะตัดหรือว่าเขาจะเฮ็ดวิธีนี้ก็ได้เขาพับส่กันถ้าว่ามันเหลือเขาก็จะตัดออกเลยแบบสีหลังจากน,าน,นั้นเนาะสินอันนี้มันบริโตสีมาใส่ทุกคนบริโตสีจะเอาเท่านั้นกันปนเป็นแบสของเก็ตเแบบสีเลยทำสีละไระมือทีนี้เนาะ แบ an, to to อบองเกศเลยสูตรนี้จะไงแล้ววันนี้เรื่องการไล่เกศอะไรอย่างเนาะเราจะมาเบิ่งอายุในนิ่งเลยเด้อทุกคนเด้อสำหรับสินเนาะนิบสินย um ุคใหม่ป <OUR> ี2 0 0 3ันเสเนาะนี่คู่มือหัวนี้จะดีมากเพราะว่ามันจะง่ายเข้าใจไวละเอียดเด้อมาเบิ่งวิธีไล่เกศสินแบบง่ายๆทุกคนอันนี้ทาย32.4เนาะ32ิเครื่องแอลเศร้าสี่เครื่องเนาะเศร้าสี่จุดี่ทุกคนเอาทายมาลบให้แอลแล้ว ลื่นกันเปดน,นิ้วเนาะลื่นกันเปดน,นิ้วสู้นี้เขาจะเอาท้ายหานให้ส่งท้ายสามจุดสองเครื่องหานให้ส่งหานให้ส่งจะได้อยูสิบหกกับสองขีดเนะาะหลังจากนั้นนี่ตามปุ่มเด้อทุกคนเด้อนี่เบื้องวิธีตามปุ่มนี่ก็ได้เนาะว่าเขาซอกท้ายเอาเท่าไหรเท่าไหรหลังจากนั้นเอาได้ท้ายหานสองแล้วมาหานในสองอีกทุกคนมาหานในสองอีกจะได้อยูเปดกับหนึ่งขีดเนาะนี่เปดกับหนึ่งขีดแบบน,นี้ แปดกำลังขีดจะเป็นห้องนี้แปดกำลังขีดกับห้องนี้บวกกันเป็นแปดกับสิบเป็นสิบหกกับสองขีดเนาะนี่เหากคะจ้าไว้ทุกคนแปดหนึ่งขีดจะเป็นเส้นห้องกลางกลมทุกคนเบ่งในปูนเลยก็ได้เด้อแปดหนึ่งขีดเป็นเส้นห้องกลางกลมบวกกันเป็นสิบหกกับสองขีดอันนี้คือวิธีขีดเทียบแงง่ายเนาะท่านๆก็เอาคือกันเลยเด้อขีดคือกันเลย แล้วจากนั้นไปโชคเกตกลุกนทุกคนเกตกลนอันนี้ท้ายสามทีสองไปแล้วเขาจะเอาแต่หกกับสองขีดหรือว่าหกเครร์งทุกคนประมาณนั้นก็คือมานี้สามกับสองขีดมานี้สามกับสองขีดร่วมกันเป็นหกเคิร์งเนาะหรือว่าหกกับสี่ขีดั้งเทิร์กเ้าก็จะเอาคื้นกันเอาคื้นกันแล้วจางเขาได้แล้วเก็ดท้ายคางซ้ายคางขวาแล้วกาเก็ตกลเนสองเกตทำมาสองหูเก็ดเลย ทายลื่นแอวแปดนิ้วทุกคนทำมาเบิ่งเอาใ้สูตรปรุงนี่ง่ายๆเนาะตามตัวนี้ทาลื่นแอวแปดนิ้วเบิง์กเมนูบอกเท่าไหร่เกทไงเกทกลอนเอาจะมีในปูมบอกแล้วเนาะว่าเกทกลนเอาเท่าไหร่ทุกคนชุดนี้จะเป็นชุดที่ง่ายแฮงเด้อแล้ววันนี้เกทกลนเอาเท่าไหร่นี่จะมีบอกให้ในปูมเลยเนาะเอาตามนี้ แล้วเกตนาจะมีบองในปืนพือกันเกตนาก็มีบอกในปืนพือกันทุกคนนี่แล้วก็แทกออกไปแทกจ็กจุดนี้เดินแทงแจ็กจุดนี้เดินเห็นบอกมีสามขีดแทกจ็กขีดเนาะแล้วก็เอานิ้วเต็มไซสนี้เอาลงเกตนาลงสี่เคิงเกตทางเอาลงเจดเกตโน,นเอาลงฮาเคิงฮาจุดสี่ทุกคนเกตทางนี้ก็เอาลง ห้าจุดสี่เกตกลนเก็ค้างเอาลงเจ็ดเกดนาชินกามอยู่หกเกตเดอเกตนาสองเกตกลนสองเกตค้ายสองตัวนี้เอาลงยูซี่เทิงแล้วเขาก็มาขีดขีดเกตเกตนาเขาจะภาพนี้ก็เลยเขาจะบุกขีดเพราะว่ามันสั่นนี่เกตกลนตัวนี้ขีดให้มันถือแบบซี แล้วก็เก็ดข้างนี่แล้วก็จะมีบอกคือกันเนาะในปุ่มจะมีบอกวิธีขีดเก็ดคือก in ันคนนี้นี่นี่เดี๋แบบซีเดแบบซีมีบอกคือกันแล้วกับบันนี้มาโค้งก็จะในปุ่มก็จะบอกว่าวิธีโค้งเก็ดทายน้อยทายงหญ่เอวน้อยทายง่ายให้แบบไหนแบบไหนในปุ่มก็จะบอกเนาะนี่แล้วเาก็จะมาโค้งเลยมาโค้งเลย แล้วเราก็จะได้เปรีเปียทุกคนเห็นบ่วิธียิบซินยุคใหม่เนาะปีช0พันทุกคนยิบซินโอกหาหัวเก่งง่ายๆแล้วก็นยิบซินแบบง่ายๆตรงปึ้มหัวนี่เป็นตัวซวยเนาะคู่มือสรางปึ้มพลิกชีวิตสร้างเด้อสนใจทางไหนเด้อทุกคนเด้อนี่นี่เบอร์โทรศูนย์ถูกศูนย์จะเป็นนะคะแปดเก้าห้าสี่เนาะติดต่อทางบทแอบได้เลยเด้อทุกคนเด้อส่งให้โทรลูกนะจ๊ะ ได้ปพ้มหัวนี้ไปเบิง่งไปอ่านไปเฮียนเราบอกเลยว่าหยิบสินง่ายหยิบสินงามทุกคนหยิบสินเป๊ะหยิบสินสมายแน่นอนเลย